สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เมื่อตอนกลางวันขับรถผ่านมาเส้น เชียงรากใหญ่ สามโคกปทุมธานี เห็นวัดเขาติดไฟ แล้วก็ มี จอภาพยนตร์ขนาดใหญ่เลยหลายจอ มีโรงลิเกด้วยนะ แล้วก็มี ร้านแม่ค้า เริ่มมาตั้งกันเยอะแยะ พอตกหัวค่ำเราก็เลย ย้อนกลับมาดูที่วัดนี้ โอ้โห ติดไฟมาลังมาเลืองเลย ก็เลยแวะเข้ามาเที่ยวงานวัดกันค่ะ วัดนี้อยู่ตรง ตำบลเชียงรากใหญ่นะคะ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ชื่อว่าวัดตระพังค่ะ วัดตระพังนะคะ เห็นมีป้ายปิดประกาศว่า ชวนเหมือนชวนทำบุญมาเที่ยวงานวัด เป็นงานประจำปีของวัดตะพัง ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ดูบริเวณวัดกว้างขวาง โอ้โห คงจะมีเนื้อที่ไม่เบาแล้วค่ะ กว้างมากเลยอ่ะ แล้วเขาก็ปรับดิน ปรับพื้นนะคะ ให้ สำหรับรองรับงาน ดูแล้วอลังการเชียวค่ะ งานวัด ติดไฟเยอะแยะเลย นี่คือจอหนังที่ เป็นจอใหญ่ ซึ่ง <laughs> เราย้อนไปในยุคที่เรายังเป็นวัยรุ่นนะว่าง่ายๆ ก็ได้ดูหนังกลางแปลงกันเนาะ สมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้วเนี่ยมันได้เห็นอีก นี่ก็เป็นอาหารที่เขาขายอยู่ในงานนะคะ นี่ก็พวกของเล่น ของเล่นในงานดูเยอะแยะเลยค่ะ ตรงนี้ผู้เล่าเองกับครอบครัวก็ได้มาร่วมกับทางวัดที่เขามีโครงการ เขาเรียกอะไรนะ ไถ่ชีวิตโคกระบือ แล้วแต่เราศรัทธาเราก็ได้ร่วมกับเขาไปด้วย เราเป็น พุทธศาสนิกชนคนหนึ่งเนาะ ก็ได้ร่วมทำบุญกับเขาไปด้วย สาธุค่ะ ก็ได้ร่วมถ่ายถอนชีวิตโคกระบือกับเขาไปในโครงการ คือแล้วแต่ตามศรัทธาเล็กๆน้อยๆไป มันเป็นทานที่เราสามารถทำได้สบายใจก็ทำกันไปนะคะ ขอให้ทุกคนก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับผู้เล่าด้วยนะคะ สาธุค่ะ เนี่ยควายเผือกด้วยนะ ที่เขาเอามา เป็น อยู่ในงานนะคะ ตรงจุดที่เป็นรับโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือ ผู้พาเรามาเที่ยวงานวัดก็ ลูบหัวเจ้าเผือก ด้วยความเมตตา จากนั้นเราก็เดินสำรวจ เข้าไปในวัดค่ะ จะเห็นเป็น อุโมงค์ไฟนะคะ ที่เขาติดไฟกระพริบอยู่ ก็แสงสีมาลังมาเลืองเลยค่ะ ใครชอบแสงสีก็ได้เลยนะ ทางวัดเขาจัดงานใหญ่จริงๆ พื้นที่มันกว้างอ่ะ งานเลยดูอลังการมากเลยค่ะ โอ้พาเรามาเที่ยว ไกด์ประจำตัวของผู้เล่าเองก็เดิน พานำเข้ามาใน งานวัดของวัดตะพังนะคะ ที่ปทุมธานีค่ะ แสงสีกระพริบ ยิบยับไป แล้วก็ดูสว่างไสวค่ะ เขาติดไฟ ใครมีเวลาอยู่ใกล้ๆก็แวะมาเที่ยวกันนะคะ ที่วัดตะพัง ตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคก ปทุมธานีค่ะ นี่ก็อุโมงค์ไฟที่แบบ สีฉูดฉาดสะดุดตาสะดุดใจเลยค่ะ คนที่ชอบแสงดูแสงสีเพลินๆสนุก ก็ได้เลยค่ะเนี่ย เป็นอุโมงค์ ขนาดใหญ่ที่เขาทำไว้ให้คนลอดกันนะคะ ก็ สุข เขาเรียกอะไรนะ มองเห็นด้วยตาสุขไปถึงใจ กายก็เดินไปออกกำลังกาย แล้วก็พอด้านในเนี่ยเขาจะเป็นแบบเหมือนลาน เหมือนตลาดกลางคืนเลย ภายในบริเวณที่วัดเขาจัดให้นะคะ ก็มีแม่ค้าหลากหลายอาหารเลยค่ะ สารพัดเลยค่ะ เดินช็อปกันได้ตามสบายเลย อาหารก็หลากหลายเมนู ผู้เราได้ถ่ายมาไม่ทั้งหมดละค่ะ ทั้งหมดแล้วโหเป็นพื้นที่กว้างเลยเนาะ มีเยอะมากอาหารน่ะ แล้วแต่ให้เราเลือกก็ถ่ายให้ดูแบบพอคร่าวๆค่ะ สุดท้ายแล้วคณะของผู้เราเองทางครอบครัวของเราก็เลยมาเพิ่มกำลังแรงเดินสักหน่อย ก็จัดไป ย่างหมูเขาเรียกย่างเกาหลี2ชุดใหญ่ ก็มานั่งเพิ่มกำลังกัน มาค่ะ มากิน ย่างเกาหลีกัน น้ำจิ้มเขาก็ดีนะ กำลังเดินเหนื่อยๆเลยซัดสักหน่อย <laughs> ขายหิวเพิ่มกำลังกันค่ะ น้ำร้อนๆเนาะ นี่ก็ บริเวณภายในนะคะ ในตัววัด ตรงด้านหลังเนี่ยผู้เล่าก็ขึ้นมามันจะมีถนนอีกเส้นหนึ่ง เวลาถ่ายก็ต้องระวังรถเหมือนกัน ถ่ายหมุนไปรอบตัวเลย ทำมุม 360 องศาเลยเพื่อให้ เพื่อนๆได้ดูวิวที่เขาเรียกเที่ยวงานวัดตะพังที่ ตระพังนะคะตรอรอเรือสระแล้วก็ พอพานไม่เห็นอากาศงองู วัดตระพังที่สามโคกปทุมธานีค่ะ นี่ค่ะหมุนให้ดูรอบตัวเลย วิวรอบวัด เที่ยวงานวัด ยามค่ำคืนกันค่ะ นานๆจะได้ออกมาเที่ยวงานวัดสักที เลยหมุน 360 องศาให้เพื่อนๆได้ชมวิวงานวัดกันค่ะ นานแล้วนะคะที่ไม่ได้เที่ยวงานวัด ตรงนี้ก็คงเป็นโบสถ์แล้วค่ะที่รู้ว่าเป็นโบสถ์เพราะว่า ตอนที่เดินผ่านมาเห็นมี เสมาอยู่ รอบๆก็เป็นลักษณะบอกว่านี่จุดนี้คือโบสถ์หลังจากนั้นพวกเราก็ได้เดินออกมายังตรงนี้เป็นทางออก ที่เป็นลานจอดรถก็เห็น เขาเรียกอะไรนะเครื่องเล่น อยู่ข้างๆลานจอดรถลานจอดรถก็ใหญ่มากค่ะเข้าไปจอดได้โดยไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ แสงสี นานๆจะได้เจอสักทีงานวัดใหญ่ๆซึ่งสมัยก่อนเนี้ยก็จะเจอบ่อยเนาะเดี๋ยวนี้ก็นานๆไม่ได้เจอกันมานานแล้วเป็นปี2ปีแล้วที่ไม่ได้เห็น งานวัดยามค่ำคืนแสงสีนะคะ ตอนนี้คณะของผู้เล่าเองก็ได้ขึ้นรถอิ่มแล้วค่ะเดินไม่ได้ดูหนังไม่ได้ดูลิเกเลยค่ะมาเที่ยวว่าเขามีงานเห็นไฟเขาเรียกอะไรนะหลงแสงไฟเข้ามาดูว่าเขาจัดงานอะไรว่าดูสำรวจแล้วก็เลยเดินทางกลับ ก็เก็บภาพมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมและได้เที่ยวไปกับเราด้วยค่ะเที่ยวงานวัดที่วัดตะพัง สามโคกปทุมธานีค่ะ และอย่าลืมกดติดตามให้สังวาลชอบเล่าด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจะไปเที่ยวไหนกันดีหรือมีเรื่องเล่าใดๆ ก็จะเสกสรรมาเล่าให้กันฟังละค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังสังวาลชอบเล่าค่ะขอบคุณมากค่ะ